อากาศดีแบบนี้เด็กๆก็จะนอน เปิดไฟก่อน ตอง เธอทำอะไรเธอง่วงนอนขนาดนั้นเลยเหรอ อืม จกพุงหน่อยได้ไหมอ่ะ พี่ขอจกพุงหน่อยได้ไหม อืม อืมได้หรือเปล่า ลักษณะนิสัยของตรงๆ จะเป็นนิสัยแบบว่าไม่ชอบให้ใครอุ้ม หรือ จับตรงนั้นตรงนี้ก็ไม่ค่อยชอบเพราะว่ารู้สึกว่าขนจะไม่สวย ตรงๆเป็นสกอตติโฟ อายุสิบ สิบอะไร สิบเดือนแล้วครับ ใกล้จะเป็นหนุ่มแล้วครับ อีกนิดนึงครับ เฮ้ย ยังไม่ถึงสิบเดือนหรอก น่าจะแปดเดือนเนาะ ถ้าพี่จำวันเกิดไม่ผิด ตัวเองน่าจะเกิดเดือนตุลาคม ปลอกคอยังอยู่ปกตินะแน่นนะ เฮ้ย โอ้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 ฝนเล็บสักครั้งไหมนี่ลูก ฝนเล็บหน่อยนะตรงนะ เดี๋ยวดูลักษณะหน้าของตรงตรง ผมหล่อไหมครับ อืม มาบิดตัวใส่กล้อง ผมหล่อไหมครับ นี่หล่อครับ ผมหล่อครับ ความสะอาดขนเลยนะ ขอจับหน่อยได้ไหมอ่ะ น่ากลัวจังเลยอ่ะ ขอจับหน่อยนะ อุ้ย ตรงพี่เลี้ยงมาพี่ก็ยังจับอยากอุ้มมันเออ โอ้ <laughs> น่ากลัวตรง ไป ดูตัวต่อไปนะคะ ตัวต่อไปเป็น ฉายาว่าเปิงน้อย นะจมูกทำไมหนูดำเช็ดให้แล้วก็ดำเนาะลูกเนาะ ตัวนี้ตอนได้มาตัวผอมมากเลย จิ๋วหลิวมากเลย อืม อืม เป็นสกอตติโฟขนยาวสีส้มนะคะ หนูเป็นเพศเมียค่ะ หนูเป็นผู้หญิงบางอายุได้สี่เดือนแล้วค่ะ ยังไม่โตค่ะ เป็นตัวเล็กกระปิ๊กลิกอยู่ค่ะ จมูกดำนิดนึงนะคะ เพราะว่าเช็ดแล้วก็ไม่ดำ เราจะหาสาเหตุว่าทำไมถึงเป็นอย่างนี้อยู่เนาะ ต่อไปไปดูคุณแม่ คุณแม่ตาฟ้า แม่ทำอะไรคะ แม่ทำอะไรคะ อย่าบอกว่าหิวข้าวอีกนะ คุณแม่หิวข้าวอีกเหรอ คุณแม่ทำอะไรไม่เอาไม่เอาขอถ่ายรูปหน่อยคุณแม่จะพาลูก ตอนนี้คุณแม่ตองท้องอยู่ <laughs> คุณแม่ตองเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพี่ขอถ่ายหน่อยโอ้ยคุณแม่ตอง ตอนนี้คุณแม่ตองกำลังท้องอยู่นะคะท้องเบบีใกล้คลอดแล้วน่าจะเป็นอีกสองอาทิตย์ก็คลอดแล้วนะ นะนะนะ ตองนิสัยน่ารักเป็นแมวเงียบๆไม่ค่อยพูดนะเป็นพันธุ์ เปอร์เซียใช่ไหมคะ หนูเป็นเปอร์เซียใช่ไหมเปอร์เซียตาสีฟ้า ตาสีฟ้าเนอะนะดูดิตาสีฟ้าคุณแม่ตาสีฟ้าคุณพ่อตาสีเหลืองแต่ว่าตองได้แม่เนอะ พี่ขอถ่ายรูปหน่อยดิ ขอถ่ายรูปหน่อยนะ น่ารักจังเลยแมวใครนะ ไปดูต่อเนาะไปดูต่อไปดูสัตว์เลี้ยงของเราต่อ สัตว์เลี้ยงของเราต่อ อันนี้ยองยองอายุสิบห้าปีแล้วเป็น ตัวโตแล้วแก่แล้วด้วยเป็นพี่ใหญ่แล้วเป็น ต่อมาเป็นใครใครใคร อันนี้ หนูเป็นใคร ไม่เห็นเลย หนูเป็นใครหนูคือ หนูคือใครนะ โอ้โห บลูไง หนูคือ หนูคือหนูคือ โปจัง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  ถ่ายรูปกัน นี่ใครนี่คือดีดี ดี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  ดีดีไปไหน <laughs> บ่ได้บ่ได้ปล่อยพร้อมกันบ่ได้ เออ โอ้